ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสครับวันนี้เราก็มาอัปเดตเช่นเคยครับท่านผู้ชมวันนี้ครับกับบรรยากาศ ดูหนาวครับลมแรงมากเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ อยู่ฝั่งหลังครับดูเห็นกอไผ่ครับผมปลายกอไผ่ครับนั่นแหละลมแรงครับวันนี้ก็บรรยากาศดีครับผมตื่นแต่เช้าเลย ครับ นะครับท่านผู้ชมปะเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูบ่อน้ำก่อนเนาะ วันนี้ครับบรรยากาศค่อนข้างอาจจะดี ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผมไปเดี๋ยวผมจะให้มาดูด้านหน้าครับป้าย นี่ครับด้านหน้าครับผม ดูลมครับดูผมให้ดูกอไผ่ครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้น ลมโคตรแรงนะครับวันนี้ครับ เฮ้ยอากาศเย็นเลยสบายเลยครับ ก็ เหมาะกับพวกวิ่งว่าวครับ ไป มาเร็ว วันนี้พาเดินเหมือนเดิม โอ้โหครับดูลมครับลมโคตรแรงเลย ลมแรงแรง ดูยอดไม้ครับ จะเข้าสู่ฤดูหนาวเต็มที่ เย็นเลยครับดู น้ำก็แห้งหมดแล้ว ไม่มีอะไรเลย งูพวกงูก็หลายป่ามันรก เห็นครับลมอย่างแรงเลย บรรยากาศ ทั้งลมทั้งเย็น นี่แหละของแท้แล้วครับผม ก็สู่หน้าหนาว หลายคนก็อยากเห็นบรรยากาศแบบนี้ครับ ผมอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมเลย ครับคงจะทำงานอยู่ไกลอาจจะคิดถึงบ้านครับ กับบรรยากาศฤดูหนาว ลมแรงเลย วิ่งว่าวผมว่าจะดีเลยครับ เฮ้ยฝั่งนี้ก็น้ำก็แห้งแห้ง ดูก้อนเมฆ นี่ก็ลมทั้งวันเลย รับชมบรรยากาศครับ ฤดูหนาว วันไหนก็หนาวหนาวครับ เมื่อคืนเนี่ยผมก็เลิกมา 2 ทุ่มครับ ต้องรีบอาบน้ำครับ มันเย็น น้ำมันเย็นครับ นี่แหละ หน้าหนาวก็หลายคนไม่ต้องเปลืองแอร์ ไม่ต้องเปลืองพัดลม ไม่ต้องเปลืองไฟ ไม่ต้องเปลืองน้ำครับ ประหยัดน้ำเลยหน้าหนาวครับ โอ้โห ดูลมครับ ลมหนาว ไป ลมหนาว ครับ ดูยอดกอไผ่ท่านผู้ชม ครับ ปึ๊บ ไป วันนี้เราจะอัปเดตทุกวันครับ ต่อเวลาฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วย นี่แหละ ผู้ที่ถ่ายเนี่ย ธรรมชาตินี่แหละ บ้านก็อยู่บริเวณธรรมชาติครับ ต้องถ่ายธรรมชาติ ทำคลิปรวม หลากหลายสไตล์ ดูลมครับ เย็น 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 ยอดมะขามครับ กี่โมงวะเนี่ย เวลาไวๆ จริงๆ เลยเนี่ย 6 โมง 36 ละ ไป พาไปอัปเดตป่ากระเทียมต่อ ว่าปลูกกี่วันนะ 3 วันนี่แหละมั้ง ไปดูก่อน ว่ามันแทงหน่อหรือยัง จักมันที่เห่าอะไร มันจะเห่าอะไร เอิงเอ้ย ดูลม ไป ดูแปลงกระเทียมดีกว่า หาอยู่หากิน ปลูกเอง ทำเอง วันนี้วันที่ 3 แล้วมั้งเนี่ย นี่ ผมเห็นละ เดี๋ยวผมพาไปดู เกิดอะไรขึ้น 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 อยู่นั่นแหละ พวกมึงอะ นี่ละ นี่แทงละ วันที่ 3 ไหนนี่ โอ้ ใบใหม่ เอ้ย ใบใหม่ ใบไม้ ใบไม้ อยู่นั่นแหละ ไม่ต้อง ไม่ต้อง มาแล้วพังหมดเลยแล้วพวกมึงเนี่ย อยู่นั่นแหละ ปะ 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 ครับผม ปิดคลิปดีกว่าเนาะ ครับ ตอนนี้ครับ ท้ายคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับ วันนี้เรามาอัปเดตวันพฤหัส อัปเดตแต่เช้าครับผม ตามสถานการณ์ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ